รื่องราวของพี่เปิ้ลนาครค่ะ
อืม
คือเราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่เปิ้ลเขาเนี่ยลงทุนลงแรงค่ะแต่งหน้าเพื่อ
ค่ะ เออ
โอ้โฮดูสิ
ลูกชายนะคะ แก้บนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะพี่เปิ้ลยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ คือน้องออก้าเนี่ยเขาสามารถคว้ารองอันดับหนึ่งนะคะ จากการลงแข่งขันเจ็ตสกีค่ะระดับโลกมาครองได้สำเร็จ
ค่ะ โอ้ไม่ธรรมดา
เก่ง
จากคลิปนั้นนะคะ ก็คิดว่าจะจบในเรื่องของการแต่งหน้าแก้บนแล้วนะคะแต่เปล่าเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะการแต่งหน้าของพี่เปิ้ลเนี่ยนะคะ คือจุดเริ่มต้นนั่นเองค่ะ
อ้อ
คือต้องมาแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มครบสูตร เพื่อรำถวายแก้บน
โอ้โฮ
ท้าวมหาพรหมเนี่ยแหละค่ะ ตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
ค่ะ โอ้นี่จริงจังเลย่นะ
นี ใช่ฝีไม้ลายมือของเขานะคะ ไม่ธรรมดาจริง ๆนะคะ ครั้งนี้เนี่ยพี่เปิ้ลบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าภูมิใจกับความสำเร็จครั้งนี้ของลูกชายอย่างมาก ซึ่งการแต่งตัวชุดไทยไปรำในครั้งนี้นะคะ ตัวเองก็ทำด้วยความเต็มใจและภาคภูมิใจสุดๆค่ะ
บนเอาไว้เพราะว่าโอ้โห แค่1 ใน 5นี่แต่ละคนก็รุ่นพี่ออก้าทั้งนั้นเลยเราก็ลุ้นภาวนาว่าสาธุขอแค่ได้ที่5ก็บุญแล้วอะไรเงี้ยก็เลย
อืม
ตอนนั้นไม่รู้จะคิดอะไร ก็เลยบนว่า ถ้าติดแค่1 ใน 5ได้ ก็จะไปรำแก้บนให้พระพรหมจริงๆออก้าเนี่ยได้
อืม
รองแชมป์ฮะโอ้โหดีใจสุดๆเลยเราไม่ได้แต่งแบบนี้มานานไงสมัยก่อนแต่งประจำตอนอยู่สารแหน่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาทำอย่างนี้อีกทีหนึ่งมันก็ แปลกกับตัวเองเหมือนกัน แต่วิญญาณ นักแสดงก็เข้าสิง ก็สามารถทำได้นะฮะไม่อายภูมิใจอ่ะภูมิใจที่ได้
อืม
ทำให้กับลูก
อืม
จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะพี่เปิ้ลจะทำอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม
ค่ะ
ดิฉันเองก็เคยไปแกล้งที่นี่แต่ไม่เคยรำด้วยตัวเองอันนี้ถือว่าทุ่มเทแล้วก็ลงทุนมากนะ
ค่ะ อ้อ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะเป็นทุกอย่างเพื่อลูกเพื่อครอบครัวแล้วจริงๆนะคะโอ้โฮแล้วก็ต้องแข็งแรงมากๆด้วยนะเพราะว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักของบ้านนี้นะคุณผู้ชมนะ
ถูก ใช่ค่ะ